สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปีนักษัตรนี้ ดวงดีไม่มีแป้ก คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่าน มาร่วมเปิดดวง ปีนักษัตรเหล่านี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์ช่วงนี้ดวงดีกันเลยนะคะ ว่าแต่จะมีปีนักษัตรท่าหรือเปล่า ก็ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปีนักษัตรแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดปีเถาะ การงานก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสก้าวหน้า และได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านาย อีกทั้งจะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น และมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน มีโชค มีลาภ ได้รับเงินพิเศษต่างๆ หรือมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินมากขึ้น หากคิดจะทำกิจการหรือลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ จะประสบความสำเร็จ มีกำไรงอกงามดีนะคะ มาดูเรื่องความรักกันค่ะ หากเคยมีปัญหากันมา จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ลงตัวมากขึ้น แต่ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากเรื่องของการเงิน ดังนั้นควรวางแผนเรื่องการใช้จ่ายไว้ให้ดีๆ ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจ และมีอายุน้อยกว่าด้วยนะคะ วิธีเสริมดวงให้ไปสักการะหลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธร ให้หมั่นทำบุญด้วยการชำระหนี้สงฆ์ถวายสังฆทาน และนำน้ำมนต์จากวัดศักดิ์สิทธิ์มาดื่มมาอาบค่ะ จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล และเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยนะคะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดปีมะเส็งค่ะ การงานช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง แต่สุดท้ายจะสามารถแก้ไข เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ เนื่องจากได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่เจ้านายเป็นอย่างดี ทั้งยังจะได้รับเงินพิเศษ หรือโชคลาภแบบฟลุกๆอีกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินจะได้โชคลาภจากการเดินทาง เช่น เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ ส่วนการค้าขายลงทุนอะไรในช่วงนี้ จะประสบความสำเร็จ และมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดี และได้รับกำไรตามที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยค่ะ ช่วงนี้ความรักยังไม่ค่อยดีนะคะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกัน หรืออาจจะถูกผู้ใหญ่เข้ามากีดกัน ทำให้ความรักไม่ราบรื่น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์สมหวัง ได้พบเจอคนที่ถูกใจและเป็นคนดี แต่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือเป็นม่ายก็ได้นะคะ วิธีเสริมดวงแนะนำให้คนที่เกิดปีมะเส็งไปสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลพระเจ้าตากสิน เจ้าพ่อกวนอู หรือไปไหว้พระที่วัดชนะสงคราม จะช่วยให้ดวงชะตาแข็งแกร่งขึ้น และสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ช่วงนี้ดวงดีไม่มีแป้กนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ